เพิ่งเข้ามาทำอะไรกันเนาะพ่อเอกเล่นอย่าดูพ่อเอกเล่น <laughs> ที่แรกดูช่างอะช่างเร่ง ยังไม่กลับบ้านกลับช่องเหรอคะดึกแล้วนะ เอ่อช่างเร่งงานอยู่จ้า พี่วานช่างเร่งงานอยู่ค่ะจอดยอดอยู่นั่น ช่างเร่งงานอยู่จ้าพี่วาน เดี๋ยวสักพักก็น่าจะกลับจ้ะยังไม่ได้มีอะไรกินข้าวเลยเนี่ย เอามาม่าไปคนละห่อก่อนละ กัน มาม่าคนละห่อก่อน ละกัน
สวยดิ เราทำให้พ่อเอกไม่สวยได้ไง เราทำให้เทวดาของเราแม่ลีน เทวดาน้อยของเรา
ตอนแรกอะเล่นนานมากเลยพระเอกเล่นกิ้งบนทรายนานมาก เมื่อกี้เล่นแป๊บเดียว
คนน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่กับพ่อเราทำอยู่นี่เหรอ เอ๊ะ เรามาเรื่อยๆน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
นี่ทุกคนนะคะช่วยกันนะคะ คนละก็ยังไม่กลับเลยนะคะ คนละก็นี่นะยังไม่เสร็จงานเหมือนกัน
เขายังไงก้อย
<laughs> ยังเลย
รอรอสามีอยู่
เออ
สู้สู้สู้นี่แหละเขา
มาม่าคนละห่อ
สู้สู้
<laughs> มีมาม่าพี่จิมมี่อยู่
ไม่ไหนก็ไหนไหนละ
โอ้เล่นเล่นเล่น ค่ะบรรยากาศนะคะที่สร้างทำให้นะคะ ภาพผูกสวยมากนะคะ ผ้าสวยมากนะคะ อืม
เดี๋ยวค่อยกับลูกล้ำหน่อยนะ งงถึงงงถึงงงถึงงง
ไข่แตกเลยล้ำอย่างเว้นนะ
เสียดายไม่ได้ไปงานแต่งเลยลูกสาวไม่แดง
ไอ้ตองบอกอยู่เอาแล้วว่าจะมาอยู่มาหรือเปล่า
ไปบ่ได้แล้วเจ้าว่าเจ้าก็เห็นอยู่
แต่มีบ่อยู่
อืมไม่มีผู้ใดอยู่เนาะ ผมก็ต้องแม่นทำอาหารคน คือเป้าเอาทิ้งให้แล้วมื้ออื่นต้องไปพุ่นนี่แจ้งเช้าต้องไปตัดของหนังอบตให้เพิ่น แล้วก็ที่ไปเอาไอ้ตองกล้วยทางที่ในปลูกที่ดา ต้องเอาใบตองกล้วยมาสลับกับยาเนเปีย ที่พ่อเพิ่น
<laughs> จุลินนอนนี่เหรอ <laughs> ทำอะไร